สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วค่ะ ที่แม่น้องแก้มกำลังฮอดบ้านนะคะ สำหรับการออกรวบรวมหมูเฮ็ดงานของแม่น้องแก้มมื้อนี้นะคะ ถือว่าเกินคาดเนาะ แม่น้องแก้มก็ต้องขอโทษหลายๆ คอกหลายๆ ฟาร์มเลยนะคะ ที่ไปบ่ฮอดนะคะเนาะ ไปบ่ฮอดค่ะ คือแม่เก็บงานบ่ทันนะคะ คือบางคอกอะ มื้อนี้ก็เป็นสไตล์ว่าจับยากแหน่จักหน่อยนะคะ ก็เลยได้แบบว่า บางคอกเฮาก็ไปอยู่ดนนะคะ แล้วก็ระยะทางก็คือแบบว่าห่างกันเนาะ กว่าจะแต่ละอำเภอนะคะ ระยะทางห่างกันแฮง เฮาก็ใช้เวลาในการเดินทางแหน่นะ มันจะติดตรงนี้แม่นบ่ แม่ก็เลยเก็บงานบ่ทันนะคะ ตั้งใจก็เอาไว้รอบหน้านะคะ เดี๋ยวแม่น้องแก้มไปรวบรวมให้นะคะ สำหรับมื้อนี้ออเดอร์ก็ได้เยอะจริงๆ อันนี้คือแบบเอาลงบ่ทันเบิดนะคะ เอาลงบ่ทันเบิดเนาะ เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งอีกรอบหนึ่งตอนแม่น้องแก้มเอาลงหมดแล้วค่ะ นี่ก็คือลูกหมูที่แม่รวบรวมมาได้ในมื้อนี้นะคะ หลังจากที่เอาลงจากรถแล้ว จะมาพักให้เพิ่นกินน้ำกินอาหารอยู่นี่นะคะ ถือว่ามื้อนี้หมูงามแฮงนะคะ อันนี้คือเตรียมฟางไว้ให้พร้อมสำหรับนอนเนาะ เพราะว่าย้านแบบว่า ฝนตกแล้วเพิ่นหนาวนะคะ ฝนตกแล้วหนาวก็เลยเอาฟางไว้ให้ อันนี้พากันไล่กินแมงเม่าได้นี่ค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังได้นี่ค่ะ ไล่กินแมงเม่า คือแมงเม่ามันหล่นลงมา <laughs> พากันไล่กินแมงเม่าเลยค่ะ ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณผู้เลี้ยงหมูป่าหมูดำนะคะ ที่ไว้ใจให้แม่น้องแก้มเข้าไปรวบรวมในฟาร์มให้นะคะ เดี๋ยวจั่งใดมีคำถามหยังก็ทักทายเข้ามาใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะส่งคำตอบไปให้นะคะ สำหรับคำถามที่แม่สามารถตอบได้เนาะ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ